นะฮะก็ท่องไว้เนาะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ตรงนั้นแหละ มามามาเอาใหม่เอาใหม่ไปเรื่อยๆ ฟันฝ่ามาตั้งแต่เลเวลหนึ่งยัน ไม่ใช่เลเวลด่านหนึ่งยัน1110อยู่เนี่ย ก็ต้องค่อยๆไป มันมุมมองยากว่ะ เฮ้ยไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อ้าว